กอไก่เสร็จแล้วก็
อันนี้ไม่ไปเท่หรอจ๊ะ
ครับ หนูลืมขอขวดลูก กอไก่กอ
ตัวใจตัว
ขอไข่
ตัวใจ
ขอไข่อะไร
ตัวใจตัว
อ่ะคอขวด
ตัวตัวตัว
ขอ แล้วก็คอคนด้วยลูก ลืมคอคนอันนั้น
อันนี้เหรอ
อันนี้ขอขวด
เนี่ย
ขอขวดขอ
ตัวตัวตัว
ขอควาย
ไฟตัว
คอคนนี่
ตัวตัวตัว
เขียนด้วย
เราไปตัวนี้เหรอ
เขียนหัวก่อนสิ หัวกลมเนี่ย เห็นหัวไหม
ตัวนี้ไว้ตัว
หัวกลมนั่นแหละ เขียนก่อน
น้องเจ้าตัวไหน
แล้วก็คอละคัง
เนี่ย
คอละคังคอปะ
ตัวละตัวตัว
งองูเขียนแล้ว
มัว
งองูงอ เดี๋ยวท่องก่อนท่องก่อน
ตัวมัว
จอจาน
ตัวตัวตัว
ชอชิง
ตัวสีตัว
อ่ะ เขียนชอชิง
อ้าว
หัวข้างบน
ได้ไหม
ใช่ครับ ชอช้าง
ตัวสามตัว
ซอโซ่
ตัวตัวสอง
เขียนครับ
เจ็ดตัวนี้หน่อยนะ
เขียนหัวก่อนลูก
ตัวหวย
ใช่ หัวกลมนะ กลม แล้วก็ มีหยักด้วย ใช่ใช่
น้องเจ้าตัวไหนจ๊ะ
แล้วก็ ชอเชอ
ตัวสองเนี่ย
ชอ
ตัว
ยอหญิง
มันมีตัว
ครับ